คงไม่ปล่อยหมด อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลชุดแรก มีบัญชีโอนถึงนายตำรวจอื่นๆเกือบ สามสิบ ราย นี่คือวิถีตำรวจเขาปล่อยปล่อยปล่อยกันแบบนี้ใช่ไหม
คงไม่มีอะไรแล้วล่ะครับจะไปปล่อยอีกคนก็ไม่อยากติดตามแล้วล่ะคือมันไม่มีเนื้อหาอะไรนะฮะมีความไม่มีความชัดเจนในเรื่องอีกเอ่อสิบกว่าคนหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็ไม่มีความชัดเจนในแง่ของการแสดงพยานหลักฐานในโอกาสที่เขาเขาควรจะแสดงนะ
ครับ มันจะกลายเป็นเมียงูไหมในที่สุดความหมายผมก็คือว่าเอ่อหลอกหลอกอยู่นั่นแหละว่าเดี๋ยวเมียงูออกแล้วเดี๋ยวมีงูออกอ่าเดี๋ยวโผล่หน้าให้ดูนิดนึงโผล่แต่หัวมาอ่ารอดูนะอ่าอ้าวจ่ายเงินมาก่อนซื้อของก่อน
อืม อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ้าวเดี๋ยวมีงูกำลังจะออกเมียงูกำลังจะออกสุดท้ายคนหนีกลับบ้านหมดแล้วเมียงูก็เลยไม่ได้ออกสักทีหนึ่งอย่างนั้นได้ไหมฮะ
อืม นี่คุณพัชระนี่คนโบราณเลยนะพูดถึงเมียงูเนี่ย
อืม <laughs>
<laughs> เด็กปัจจุบันเขาไม่รู้จักแล้วนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ น่าจะไม่มีชื่ออยู่จริงหรือว่าน่าจะมีชื่ออยู่จริงอยู่
คือไอ้พฤติกรรมเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีจริงนะแต่ว่าความ พยานหลักฐานเนี่ยมันอาจจะไม่มีหรือมีเขาจะไปเปิดเมื่อไหร่ถ้าไม่เปิดในโอกาสนี้ นะฮะมันก็ไม่มีคนอยากสนใจแล้วแล้วก็การที่คุณมาพูดชื่อยงชื่อย่ออะไรต่างๆแล้วหลักฐานก็ไม่แสดงถ้าเป็นผมผมที่หลอกแขกเลยนะ
อืม อา
อืมคืออย่างนี้นะครับคุณพัชระไอ้เรื่องตำรวจผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะรับสวยสินบนกันเนี่ยนะในข้อเท็จจริงเนี่ย เอ่อตำรวจที่เป็นหน่วยปฏิบัติมันรับกันทั้งนั้นเลยนะจนเขาคิดว่าเป็นเรื่องปกติแล้วในขณะที่ประชาชนมองว่าเป็นเป็นเรื่องผิดกฎหมายเรื่องไม่ปกติสมัยก่อนเขาก็รับตรงกันนะปัจจุบันนี้ก็มีเอาญาติเยิดมารับอะไรต่างไปอ้อมๆกันเราต้องรีบส่งเสริมให้การเปิดออกมาเลย
เอ่อคนที่เขาจะรับเงินรับทองเขารับเงินสดกันไม่ใช่เหรอแล้วทำไมถึงถึงถึงต้องมีปล่อยให้มันมีบัญชีม้าหรือบัญชีเจ้าของเว็บโอนมาถึงอย่างงี้เหรอไม่กลัวเหรอไม่ไม่กลัวกันเหรอผมเนี่ยสงสัยอยู่นิดเดียว
โดยหลักการก็จะ เงินสดนะฮะแต่บางทีมันก็จำเป็นอ่ะมันก็หลุดหลุดไปอ่ะนะก็คิดว่ามีอำนาจผมไม่มีการตรวจสอบอะไรแล้วนะพวกกูมีอำนาจอำนาจสอบสวนกูก็กูก็เป็นทั้งโจรเป็นทั้งมีทั้งอำนาจสอบสวนน่ะใครจะมาทำอะไรกูคิดประมาณเนี้ย
อา อา อืม
เอ่อถ้าตำรวจเขาไม่ขัดแย้งกันนะนี่พูดตรงไปตรงมาว่าถ้าเขาไม่ขัดแย้งกันไม่ทะเลาะกันเนี่ยไอ้ความพวกนี้มันก็ไม่ใช่ปรากฏออกมาหรอกครับตำรวจที่เข้าวิ่งเต้นเข้าไปสู่ตำแหน่งผู้กับผู้การผู้บัญชาการเนี่ยเขาเข้าไปเพื่อจะไม่ไม่ทำหน้าที่นะ
อา
แต่ถ้าเขาทำหน้าที่เนี่ยเงินมันจะมีเหรอ